สวัสดีครับผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปซ้อมนกให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เวลาผมไม่ไปต่อนะครับวันไหนที่ไม่ไปต่อผมซ้อมนกยังไง นะครับก็เดี๋ยวให้เขาพ่นยาให้เสร็จก่อนเห็นไหมเนาะ ก็ สวนทุเรียนนะครับก็พ่นยาอยู่แล้วพอดี ไอ้ตรงที่ผมจะไปซ้อมให้ดูเนี่ยนะครับมันอยู่ตรงนู้น มันอยู่ใกล้กับไอ้ต้นไทรนะครับ แหล่งหากินของอ่ารวมรวมนกนะครับนกนี่เยอะมากไม่รู้นก นกเนี่ย เกือบทุกสายพันธุ์อะที่มีที่นี่อะที่บ้านผมเนี่ย นะครับ มันไปรวมอยู่ต้นนั้นต้นเดียวนะครับ ก็พอดีได้ยินเสียงนกด้วยนะเดี๋ยวรอให้เขาพ่นยาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปซ้อมให้ดูนะครับ ตอนนี้เรากินกาแฟก่อน <laughs> ก็ช่วงนี้นะครับฝนมันตกนะเนี่ยเมื่อคืนฝนตกนะครับบ้านผม ออกข่าวฝนตกนะครับ ก็น่าจะอากาศไม่ค่อยจะดีไปจนถึง ช่วงปีหน้านะครับปีใหม่นะ ก็น่าจะดูดูไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เอานกใหม่มาซ้อมนะครับก็เป็นนกตัวที่ เชยที่มันลงตีนกใหม่วันนั้นนะครับที่มันตีกันอย่างมันนะครับที่มันจิกกันก็เป็นในตัวนั้นแหละนะครับ เอานกเชยมาส่วนไอ้ตัว ที่พาไปต่อก็นู่นกำลังพักอยู่นะครับอยู่ในผ้าคลุม นะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เลี้ยงมานานแล้วที่ มันเคยร้องแต่กลับไม่ร้องแล้ว นะครับก็เดี๋ยวพาไปปั้นอีกทีหนึ่ง นะว่ามันจะกลับมาร้องเหมือนเดิมไหม นะครับ แต่ตอนนี้มีนก นะเขาพ่นยานะ มันบินมาฝั่งนี้หมดนะ นกอะ รอให้เขาพ่นให้เสร็จก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เขาพ่นยาเสร็จแล้วนะครับ ก็กลิ่นยังไม่จางหรอก <coughs> นะมันจะมีต้นนั้นแหละ เห็นไหม นกบินเข้าไปหาอะไรกินแถวนั้น นะครับ <coughs> ก็บางทีก็บินมาจากที่อื่น นะ ก็ ตัวที่ผมจะซ้อมนะครับผมแขวนทิ้งเอาไว้แล้ว <coughs> แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมพามาคู่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็แขวนไว้ข้างๆเรานี่แหละนะครับไม่ต้องไปต่อ นะถ้าเกิดว่า วันไหนไม่ไปต่อนะครับก็ซ้อมไว้เนี่ย อีกตัวหนึ่งก็แขวนไว้ข้างๆเราก็ได้นะครับ ให้มันคุ้นด้วยนะอีกอย่างหนึ่งแล้วก็พามันมาเที่ยวด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันที่ไปต่อถ้าจะพาไปคู่เนี่ย ก็เอาไปแขวนต่อปกตินะไปตัวไอตัวนี้ก็ไม่ต้องแขวนข้างเราพาไปต่อปกติแต่อย่าให้มันเห็นกันก็พอนะครับให้มันได้ยินเสียงกัน นะ ส่วนผมไม่ได้คุมผ้ามานะครับพอดีว่าขี้เกียจเปิดผ้านะ เดินมา ไม่ไกลจากบ้านนะครับพอคุมผ้ามามันเสียเวลา นะ ได้ยินเสียงนกป่าแล้ว นะครับ เนี่ยเราฝึกแบบนี้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็ขึ้นพะเนียดเอาไว้นะครับตอนนี้ผมตั้งขากล้องไว้แล้ว เดี๋ยวรอให้มันร้องก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามันร้อง เปิดเสียงเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอากล้องไปตั้งให้ดู นะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนที่ของมันนะครับเปลี่ยนให้มันมาไกลจากบ้านนะครับบางทีเนี่ยนกที่มันร้อง นะครับบางที มันอาจจะไม่ได้ร้องเพราะ <coughs> เข้าป่า นะครับออกออกมาตะอ่า ได้ยินเสียงนกป่านะครับบางทีมันได้ยินเสียงนกของเรา นะครับจากที่เราซ้อมอยู่ข้างบ้านเนี่ยเราก็เดินออกมาห่างเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอันนี้ก็แขวนที่โล่งก่อน เดี๋ยวพอมันเริ่มร้องแถวนี้นะครับผมก็จะเดินเข้าไปด้านด้านในเลยทีนี้ก็ขึ้นเขาไปเลย นะครับเข้าไปแฝงในที่ที่ร่มนะครับ ที่ป่าทึบนะลองดูว่ามันร้องหรือเปล่า ผมก็จะปั้นแบบนี้นะครับอันนี้ ผมเพิ่งผมก็เพิ่ง ทำแบบนี้นะครับเมื่อเมื่อไม่นานเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมบอกพี่ๆวิธีการปั้นนกเนี่ย ก็จะทำแบบนี้นะครับแต่ว่านั้นมันมีแค่กรงเดียวนะแล้วทีนี้ผม ก่อนหน้านี้มันยังมีนกต่อนะครับตอนนี้มันไม่มีแล้วเหมือนผม เริ่มจากศูนย์นะครับนับหนึ่งใหม่อ่ะ นะปั้นใหม่ให้ดูเลยนะครับไปทีละขั้นตอน นะครับผมก็เลยหิ้วสองกรงเลยนะใครจะหิ้วกรงเดียวก็ได้นะครับใครมีแค่กรงเดียวก็หิ้วกรงเดียว ใครมีสองกรงสามกรงก็ หิ้วนะครับหิ้วไปเลย นะมันจะได้ไม่เสียเวลาเราจะได้ปั้นตัวอื่นไปด้วยจะได้รู้ว่า นกใหม่อีกตัวนึงเนี่ย นะครับ ที่เราพาไปเนี่ย มันร้องหรือเปล่านะ จากที่เรารู้ว่าพาไปแค่ตัวเดียวนะครับปั้นแค่ตัวเดียวเราก็พาไปสองตัวมันจะได้ไม่เสียเวลา นะครับพอ พอมันเริ่มร้องเริ่มอะไรแล้วเนี่ยเริ่มจะหัดต่อได้แล้วนะครับ มันก็จะ <coughs> เร็วนะมันจะมัน เราจะสลับ พานกไปได้นะครับไม่ต้องพาตัวเดิมๆนะมันจะไม่ซ้ำมันจะไม่โดนทับนะครับ กันด้วยกันนกดอบด้วย นี่ตอนนี้มันยังไม่ร้องนะ มาเปลี่ยนที่ใหม่ ครับ เดี๋ยวรอให้มันร้องก่อน รอร้องเนี่ยผมไปตั้ง ตั้งกล้องให้ดู นี่ครับ นี่ก็เป็น โฉมหน้าตัวที่มาลงนะครับ ขนสวยมากนะ แล้วอยู่หล่อด้วยประเด็นอะแล้วก็ตัวใหญ่นะครับนี่ดูผมกำดิ ยังไม่ยังเกือบจะไม่รอบ ครับ ก็ไม่รู้ร้องไม่ร้องอะแต่ได้ยินเสียงเรียกอยู่ ครับก็ เนี่ยเป็นผลจากการซ้อมนะครับก็วันนี้แค่มาซ้อมนะ ก็น่าจะน่าจะร้องแหละนะครับ ก็พอดีเดินมาเดินมาเห็นนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมพามาคู่กัน ผมก็ขึ้นพะเนียดเอาไว้นะครับแต่ติดนกไอ้นี้นะ ติดนกกงแกกนะครับติดไอ้ปลอดสวน <coughs> แต่ตัวนี้ผมก็เดินมาดูตอนแรกก็นึกว่าติดปลอดสวน นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นี่ ตัวนี้อยู่ดีอะอยู่รอเลย นะครับ <coughs> ก็สมส่วนนะ สมบูรณ์มาก อุ้ย อุ้ยนกแก่นกแก่ เดี๋ยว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  จะไปดูดู เอาเรื่องสมบูรณ์มากตัวนี้ ครับ ก็เดี๋ยวแขวนทิ้งเอาไว้ นะครับซ้อมไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวตัวนี้ ว้าอยากได้ นะครับเดี๋ยวก็ปล่อยไปนะเพราะว่า <coughs> เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมแขวนซ้อมเอาไว้เนี่ยแล้วพอผมปล่อยไปก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาลงไหม นะครับตัวนี้ตัวใหญ่มากเดี๋ยวขอจับดูดีๆก่อนดิ โอเค ก็ได้ยินเสียง เหมือนจะเป็นคู่มันนะครับเนี่ยอยู่ข้างๆเลยในในพุ่มอะนะครับ <coughs> ตัวนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวที่ผมปล่อยหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยตัวที่ผมปล่อย นะครับผมก็ จำเกือบจะได้นะครับนอกจากว่าผมปล่อยไปนานแล้วตัวตัวเนี้ยดูดีมาก นะครับไม่เคยเห็นเลย นะและที่สำคัญเนี่ยที่จำง่ายที่สุดก็คือ แข้งของมัน นะครับ ยัง ปีนี้รู้สึก เกือบจะเต็มนะตัวนี้ เนี่ยมันเป็นรอยท่อแล้วเห็นไหมครับ นะและตัวใหญ่มากตัวนี้รู้สึกว่าผมน่าจะไม่ได้ใช่น่าจะไม่ใช่ตัวที่ผมปล่อย นะครับ นี่ดูทั้งสองข้างเลยนะเป็นแบบนี้อุ้ย แล้วอยู่รอด้วยนะประเด็นนะ โอเค เดี๋ยวดูความความกล้าของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยมันไป นะ วันนี้ถือว่าดวงดีแค่มาซ้อมนะครับแต่อยู่โลมากตัวใหญ่ผมว่าน่าจะ โอเคอะถ้าร้องอะนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมาลงอีกก็แสดงว่ามันกล้านะครับ ไป ร้องไหม ไม่น่าจะร้อง แต่ถ้าร้องเนี่ยผมว่าต้องเสียงแบบหืม เสียงดังฟังชัดอะนะครับ ปล่อยมันไปมันน่าจะมา บินมากินอ่าลูกอันนี้แหละนะครับลูกไซนี่แหละ นะครับ น่าจะบินมาน่าถิ่นมันน่าจะไม่อยู่แถวนี้นะครับเพราะว่า ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยจะได้ยินเสียงนกนะครับนานๆพอได้ยินเสียงผมก็จะมาต่อ นะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ยินอ่าได้ยินแหละ นะครับแต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ยินเสียงร้องนะครับได้ยินเสียงว่ามีอยู่ นะ ไปวันนี้ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ก็แขวนทิ้งเอาไว้ เกือบจะทั้งวันนะครับ เพราะว่า เราฝึกให้มันชินด้วยนะครับเดี๋ยวพอหลังจากนี้เนี่ย พอมีโอกาสก็จะขยับเข้าไปนู่นด้านในเลย เข้าไปข้างในป่าไปเรื่อยๆนะครับมีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับให้มันร้องก่อน นะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งติดนก กงแก๊ก นะครับ <laughs> ไอตัวนี้ผมก็นึกว่าติดกงแก๊ก <laughs> เพราะว่าตรงนี้ปลอดสวนมันเยอะเยอะมากนะครับ แล้วก็มีนกเยอะนะแต่ส่วนใหญ่ปลอดสวนมากกว่า นะก็ถือว่าโอเคแหละก็ซ้อมไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ขึ้นพะเนียดทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน นี่นกกรงหัวจุกก็มานะเมื่อกี้ นะครับได้ยินเสียงอยู่ก่อนที่จะไปจับนกดอกแตง เดี๋ยวมาดูว่ามันจะลงอีกไหมนะครับผมจะไม่ตั้งกล้องแล้ว แล้วก็ มายืนดูนะครับว่านกที่ผมเอามาซ้อมเนี่ยมันจะร้องไหม นะถ้าเกิดว่ามันยังร้องอีกนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนหลักไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้นะครับทำจนกว่ามันจะชินนะครับ พอมันเริ่มชินแล้วเนี่ยเวลาเราพาเข้าป่าเราพาไปตัวเดียวมันก็เวลาไม่ได้ยินเสียงนกป่านะมันก็จะร้องแล้วแต่ที่เราทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่านกที่เรามาซ้อมไม่ได้ยินเสียงนกป่า นะครับมันก็ยังได้ยินเสียงเนี่ยคู่ของมันเนี่ย พวกที่เราพามาคู่เนี่ยนะครับ มันจะได้ช่วยกันนะครับ แต่อย่าให้มันเห็นก็พอนะ พอเวลานกชนิดนี้เวลามันเห็นกันเนี่ยบางตัวมันก็จะไม่ร้องนะครับมันจะ เหมือนเหมือนมันจะ สำนวนเหมือนเหมือนนกตอนนกป่ามานะประมาณนั้นแหละ นะ โอเคโอ้ยได้มาแต้มหนึ่งแต้มเมื่อกี้สวยนะ เอาเรื่องนะครับ ไปโอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านนะครับ ไปหากาแฟกินอีกสักแก้วนะแล้วก็ซ้อมนกซ้อมนกก็จะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์อีกสัก หนึ่งรอบนะว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวขึ้นพะเนียดตัวนี้ไว้ก่อน นี่ครับหลังจากที่ ได้แต้มแรกไปนะครับก็พอดีผมเอานกกรงหัวจุกไปแขวน ไปแขวนทิ้งไว้เนี่ยจะมาเอาอีกตัวหนึ่งนะครับก็ไปดูก็ได้แต้มที่สองนะครับ ตัวนี้เป็น เหมือนลูกนกปีนี้นะครับเห็นไหมเหมือนลูกเสือปีนี้ หางสั้นด้วยนะครับหางก็หลุด บัวใหญ่ด้วยนะ โอเคได้สองแต้มตัวนี้น่าลงนะ ดูทรงแต่ก็เดี๋ยวปล่อยมันไปนะครับ ได้มาสองแต้มพอดีเดินกลับบ้านนะครับ ไม่ได้ถ่ายดู ไป ขึ้นไปแล้ว ได้มาสองนะครับเดี๋ยวพานกกรงหัวจุกไป นะครับเดี๋ยวพาตัวนี้ไปต่อดู ตัวนี้ก็เพิ่งต่อได้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ตัวนี้พาไปต่อ ก็พานกกรงหัวจุกมาต่อนะครับตอนนี้ก็ พามาสองตัวนะ แขวน แขวนคู่เลยนะครับแล้วมันบินมา เนี่ยมันบินมาเกาะตรงตามเนี้ยนะครับ แต่ว่ามันไม่ลงนะครับดูจากในธรรมชาติเนี่ยเหมือนมันจะ ติดตัวเมียนะครับ ไอ้นกกรงหัวจุกตัวเนี้ยแล้วเสียงมันเนี่ยคือแบบ จะจะบอกยังไงมันเป็นเพลงป่าเพลงป่าที่ ร้องดีอ่ะถ้าเกิดว่า ตีราคาก็ ตัวประมาณพันห้าหรือสองพันได้อยู่ นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ นะถ้าไม่ใช่นกป่า นะครับก็คือเสียงเพลงมันก็ไปราคานั้นเลยนะครับ คือมันร้องดีแล้วผมก็เวียนอยู่ประมาณ สามสี่ วันแล้ว ไอ้ช่วง สาม สี่ ห้า วันเนี่ยที่ผม ต่อเนี่ย นะครับ ตอนที่อยู่บ้านเนี่ย มีนกอยู่ ปีเนี้ยผมต่อได้สามตัวแล้ว นะครับรู้สึกว่าจะเป็นตัวเมียสองนะ แล้วก็ตัวผู้น่าจะเป็นตัวผู้อีกหนึ่งนะครับก็เป็นในตัวที่ผมถ่ายที่ผมบอกว่าจะพามาต่อ แต่ผมก็เลยตัดสินใจพาอีกตัวหนึ่งมานะครับ นั่นแหละตัวนั้นก็ได้เหมือนกันก็ลงพะเนียดสองนะครับอีกตัวหนึ่งใช้กรงธรรมดามาที่บ้านเลย นะครับก็วันนั้นนั่งเอานกอาบน้ำมันก็มาเลยนะครับแต่ตัวนั้นน่ะมันอยู่ตั้งนานแล้วนะครับ มันอยู่นานแล้วอยู่บริเวณรอบบ้านผมนานแล้วแต่มันไม่ลงนะ แล้ววันนั้น ช่วงวันคริสต์มาสนะครับไม่รู้นึกยังไงนะครับมันมันบินมาให้ผมเห็นแล้วก็บินไปจิกกล้วยอยู่ข้างกรงนะครับเอากล้วยใส่ในกรงธรรมดานะครับมันไม่ลงพะเนียดนะแล้วก็ วิ่งไปปิดนะครับแล้วก็ได้มัน ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ย ผมยอมแล้วคู่นี้เนี่ยมันอยู่ในนี้แหละ เมื่อกี้มันบินมานะครับก็วันนี้ยอมนะพามาสองตัว ยังไม่ลงเลยทั้งสองตัว ไม่สนใจเลยเหมือนมันจะ ติดตัวเมียนะครับตามตัวเมียจากที่ผมดูในธรรมชาตินะครับพอตัวเมียบินไปมันก็บินตาม นะพอตัวเมียบินไปไหนมันบินไปนั่นน่ะนะครับตัวเมียนั่งอยู่ที่เดิมก็มันก็นั่งร้องอยู่ตรงที่เดิม นะครับ รู้สึกว่ามันน่าจะติดคู่แล้ว นะครับเดี๋ยว ช่วงปีหน้านะครับปีใหม่ นะ ช่วงฤดูผสมพันธุ์หรือฤดูทำรังเนี่ย ถ้ามีโอกาสนะครับได้เจอมันนะได้เจอมันจะจะช่วงที่มัน กำลังทำรังหรือว่ากำลัง คาบหนอนอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ จะถ่ายให้ดูแบบในธรรมชาติเลยนะ ว่ามันจะมีลูกนกหรือเปล่า แต่ผมนะ ตอนแรกกะว่าจะอยากได้มันนะครับถ้ามันลงเนี่ยก็คือ อยากได้มากนะ แต่มันไม่ลงนะครับ มันไม่ยอมลงมันไม่สนใจมันไม่อะไรเลยนะครับ มันมามันมาแล้วก็มันมาตีปีกแล้วก็ตัวเมียบินออกมันก็บินตามนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ผมก็เลยเวียนอยู่ประมาณ สี่ห้าวันอ่ะสามสี่วันเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้อ่ะ นะแล้วก็ช่วงนี้นะครับ จากที่ดูเนี่ย นะมันไม่มันอืมแบบ ยอมนะต้องบอกแบบนี้ดีกว่า อธิบายยากก็คือยอมเอาเป็นว่า ปล่อยให้มันขยายพันธุ์ดีกว่านกกรงหัวจุกคู่นี้นะครับตัวเมียตัวเมียก็มีเพลงเพี้ยนอยู่นะ นะครับแต่ว่าตัวผู้เนี่ยแบบเสียงดีมากนะครับ รอให้มัน ทำรังขยายพันธุ์ผสมพันธุ์ดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นลูกมันนะครับ ว่ามันจะไปทำรังตรงไหนแต่ผมดูจาก จุดที่มันนอน นะครับ รู้สึกจุดจุดที่มันหากินที่มันบินไปเกาะนะครับมีไม่กี่จุดนะก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันปีหน้าดีกว่านะครับสำหรับเรื่องอ่านกป่านะครับนก ปลอดหัวจุกเนี่ยนกกรงหัวจุกนะครับตัวเนี้ย พอ ยอม <laughs> ไปกลับบ้านดีกว่านะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยอ่าผมไปนั่งอยู่นั่นนะ มันมี นก ดอกแตงร้องดีมากนะอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วมันก็บินมาในนี้ แล้วตัวที่ผมปล่อยเนี่ย ตัวที่สอง นะครับก็บินมาสับบินมาร้องตรงนี้เลยนะครับแต่เพลงเนี่ยมันเหมือนกันนะ ก็ เดี๋ยวค่อยมาต่อให้ดูนะครับตอนนี้ขอกลับบ้านก่อนผมยอมแล้ว โอเคครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ